สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ การลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังจะลงได้ในเดือนไหนนะคะค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่สิบ เกิดวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหนึ่งศูนย์ ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังจะลงได้ในเดือนไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหนึ่งศูนย์ ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ ห้าสิบเก้า ปี ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะไปเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพราะอะไร เพราะว่าพอน้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา สิบ สิงหาคม สองห้าหนึ่งศูนย์ ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพราะลงแล้วท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไป ซึ่งเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะก็เป็นไปตามระเบียบนะคะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอน้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ท่านลงไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอน้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอน้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอน้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ